สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะครับ วันนี้พามาดู ที่ปลูกบ้านในบรรยากาศยามเย็นๆเลยนี่มาดูตรงนี้นี่เห็นนกบินผ่านดูสวยเลย เห็นตอนเช้าเห็นตอนเที่ยงกันมา ก็เยอะแล้วนะวันนี้อยากจะพามาชม ยามเย็นๆบ้างนะมาดูกันว่ายามเย็นๆเนี่ยแดดมันจะเป็นยังไงสีมันจะสวยไหม นะเดี๋ยวลองดูเลย แปลงนี้เขาเรียกว่าเป็นโครงการทุ่งเศรษฐีนะโครงการทุ่งเศรษฐีเป็นที่ดินจัดล็อกขนาด200ตารางวา300ตารางวาไปจนถึง1ไร่เลยนะราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 160,000นะ แต่ว่ามีแปลงพิเศษนะวันนี้จะพามานำเสนอมีแปลงพิเศษ ธรรมดาไม่ได้เปิดขายแต่วันนี้เปิดขายนะเป็นแปลงเล็กๆเล็กจริงๆขนาด115ตารางวานะ ทีแรกอาจจะเก็บไว้เองแต่ว่าเปลี่ยนใจคุณผู้ชมเขาอยากได้นะเพราะว่ามันขายหมดไว นะเนี่ยตอนนี้30กว่าแปลงอ่ะมันกำลังจะหมดแล้วนะ30แปลงตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ4แปลงนะ โครงการนี้เปิดมาได้ประมาณ1เดือนครึ่งประมาณ1เดือนครึ่ง นะนี่ให้ดูนะตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำที่ว่าอยู่ ภายในแปลงนะ อันนี้ทางโครงการทุ่งเศรษฐีนะจะทำไว้ให้ก็คือเป็นบ่อน้ำที่ใช้กันสาธารณะเลยนะมีเจาะบาดาลต่อ submerse มานะแปลงนี้คือโครงการเอาไว้เองนะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นทำระบบทำดูแลเรื่องระบบน้ำภายในแปลงเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคือเรียกง่ายๆมีระบบน้ำวางระบบคูน้ำไว้ให้รอบเลยรอบแปลงเลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันรอบๆแปลงเลยนะ ว่า วางระบบคูน้ำไว้รอบแปลงเลยก็คือเอาง่ายๆมันสะดวกสบายต่อ คนที่มาปลูกบ้านนั่นแหละเพราะว่าจะไหลเป็นน้ำทิ้งก็ได้หรือว่าจะสูบน้ำเข้าไปใช้ก็ได้นะเพราะว่ามีบ่อบาดาลเดี๋ยวจะติดโซลาร์เซลล์ให้และเป็นบ่อส่วนกลางไปเลยนะก็จะทำเขาเรียกอะไรเป็นเก็บไประบบส่วนกลางได้เลยนะนี่ชุมชนอยู่ตรงนี้ นะ ถ้ามองไม่เห็นชุมชนเดี๋ยวจะขึ้นภาพมุมสูงไว้ให้นะ เนี่ยตามภาพมุมสูงเลยเนี่ยจะเป็นเขตชุมชนนะนี่ ถ้ามองจากมองด้านล่างมันจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามองจากด้านบนเนี่ยเห็นนะก็จะเป็นประมาณนี้มีแหล่งชุมชนนะมันไม่ได้เหงานะนี่ด้านตรงข้ามเขาปลูก ฝรั่งปลูกถั่วปลูกไม้ข้างถั่วนะมีเห็นไม้ข้างถั่วไหมนะ เขาปลูกกันดินที่เนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วด้านตรงข้ามลาดยางเนี่ยด้านตรงข้ามโครงการก็จะเป็นคลองน้ำนะเป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ นะนี่ให้ดูเลย ก็คือแปลงนี้มีคลองน้ำอยู่หน้าที่นะเพื่อที่ว่ามันจะเชื่อม ไอ้คลองเขาเรียกอะไรไอ้คูที่ระบายน้ำรอบที่น่ะมันก็จะเชื่อมกับคลองนี้ด้วยแล้วก็จะไปเชื่อมกับบ่อบาดาลส่วนกลางที่เห็นเมื่อกี้นะก็เท่ากับว่าระบบน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างโอเค และเป็นแปลงเล็กๆด้วยนะนี่ ให้ดูเลยให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยเนี่ยภายในโครงการทั้งหมดเลยนะมีธงเขียวธงเหลืองเนี่ยภายในโครงการทั้งหมดเลยตอนนี้เขามาปลูก กล้วยปลูก กล้วยปลูกมะม่วงกันมาเกือบ เอาไว้ลงกันสวยแล้วนะเนี่ยอย่างแปลงนี้จองไปแล้วนะนี่แปลงนี้จองไปแล้วนะแปลงนี้จองไปแล้วมาเดินชมเฉยๆนะเดี๋ยวจะเดินตั้งแต่ทางเข้าลาดยางเลยเดี๋ยวจะเดินป้ายหน้าป้ายโครงการเลยเห็นไหมนะ อันนี้เป็นยามเย็นๆนะก็ ทิศตะวันตกนะทิศอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยนะให้ดูเลยกันว่าสวยๆเลยเดี๋ยวไปเดินจากลาดยางดีกว่าอ้าวนี่ถนนลาดยาง เนี่ย จะมีแปลงที่ติดถนนลาดยางด้วยนะ ใครชอบแปลงที่ติดถนนลาดยางก็ลองมาดูเลยนี่เลยเรื่องทิศเรื่องทางพอดีเลยนี่ทิศตะวันตกถ้ายืนอยู่กลางถนนเลยนะทิศตะวันตกจะอยู่ทางด้านนั้นนะ ตรงข้ามเข้าหากล้องก็จะเป็นทิศตะวันออกนะแล้วทิศ เหนือมันจะเยื้องออกไปทางคลองนิดนึงนี่เนี่ยที่กล้องกำลังหันหน้าออกไปเนี่ยคือทางทิศเหนือเลยนะจะยิงเข้าบ่อน้ำอย่างนี้เลย แล้วดูบรรยากาศรอบๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันจุดเด่นของมันก็คือมันโปร่งนะ เนี่ยค่อนข้างสบายเลย ลูกค้า หลายคนชอบตรงที่ว่ามันโล่งนะอากาศมันค่อนข้างจะโปร่งนะนิดนึงแหมวันนี้พามาชมมันยามเย็นๆเลยแสงใกล้จะหมดแล้วนะให้ดูความสวย ของแปลงว่า ยามเย็นๆถ้ามีบ้านมาตั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงอารมณ์มันจะประมาณนี้นะเนี่ยอารมณ์บรรยากาศมันจะประมาณนี้นะอ้าว นี่เป็นหน้าป้ายเลยหน้าป้ายโครงการ นะ นี่เป็นหน้าป้ายโครงการเลยก็จะเห็นเนาะ แปลงที่จะมาชมพามาชมวันนี้ก็คือแปลงที่ เดี๋ยวส่องให้ดูเลย แปลงที่4แปลงที่5แปลงที่6นะ แล้วก็แปลงที่8แล้วก็แปลงที่ แปลงด้านหลัง ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแปลงไหนแล้ว <laughs> จำไม่ได้นะแปลงด้านหลังหนึ่งแปลงที่ว่า115ตารางวานะเดี๋ยวพาไปดูเป็นแปลงพิเศษ ตอนนี้เรายืนอยู่แปลงที่3นะนี่ตอนนี้เรายืนอยู่แปลงที่3นะป้ายเนี่ยตั้งอยู่แปลงที่3เพราะฉะนั้นผ่านถนนทางสาธารณะมาอีกหน่อยก็จะเป็นแปลงที่4 5 6แล้ว แปลงละ200ตารางวานะแปลงละ200ตารางวา นี่เลยลืมบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนี่ปักหมุดที่นี่เลยนะตำบลหนองยาสวัสดิ์อำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ข้อมูลการเดินทางครบแล้วนะเป็นโฉนดครุฑแดงนะทางสาธารณะในที่เนี่ยกว้าง6เมตรเลยสบายๆเลยไม่แคบแน่นอนมีแหล่งชุมชนอย่างที่บอกแล้วเนาะ ห่างจากโลตัสธนาคารเซเว่นหรือว่าตลาดที่อยู่ในอำเภอหนองยาไซนะโรงพยาบาลเนี่ยแค่6กิโลเมตรเท่านั้นเองนะในตัวอำเภอก็จะมีหลายอย่างเลยเป็นตัวอำเภอใหญ่นะมีถนน4เลนตัดผ่านนะ มีปั๊มปตท.มีเซเว่นมีธนาคารมีเยอะเลยนะวัดโรงเรียนก็อยู่แถวนี้ด้วยนะห่างจากกทมเนี่ยประมาณ130กิโลเมตรเท่านั้นเองนะนี่อย่างที่บอกเลยตัวเมืองสุพรรณบุรีก็40กิโลเมตร มีรถตู้มีรถประจำทางวิ่งผ่านไม่ได้วิ่งผ่านหน้าที่นะวิ่งผ่านเส้นหลัก มันจะมีเส้นหลักอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ออกไปประมาณสัก800 เมตรจะถึงถนนเส้นหลักเนาะถนนลาดยางเส้นหลักที่ว่าจะไปเลี้ยวซ้ายไปดอนเจดีย์เลี้ยวขวาไป อำเภอหนองยาไซนะเนี่ยตรงนี้เป็นถนนลาดยางเส้นรองเส้นหมู่บ้านนะ ตรงไป800 เมตรก็จะถึงลาดยางเส้นหลักแล้วออกไปประมาณสัก5 กิโลนะก็อย่างที่บอกอะไปตัวอำเภอหนองยาไซเลยนะก็มีตลาดโรงพยาบาลนะสำหรับผู้สูงอายุถ้าใครต้องการมาปลูกบ้านเนี่ยเราใช้ชีวิตบ้านปลายตรงนี้นะโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกเนี่ยก็สำคัญนะให้อยู่ใกล้ๆไว้ก่อนก็คงก็โอเคนะและของกินก็หาง่ายมากแปลงนี้อยากจะบอก อ้าวตลาดเนี่ยมีเพียบเลยนะเป็นตลาดชุมชนตลาดชาวบ้านแล้วก็ร้านพวกร้านส้มตำร้านอะไรเนี่ยอยู่ด้านหน้าทางหมดเลยนะเนี่ยมีเปิดลายล้อมหมดเลยนะโรงเรียนอ่ะนะไอ้ที่บอกว่าเป็นถนนลาดยางเส้นหลักตรงนั้นอ่ะเนี่ยออกไป800 เมตรอ่ะ ตามลาดยางเนี่ยมีร้านอาหารมีร้านอะไรเต็มไปหมดเลยไม่เหงาแน่นอนแหละแล้วดูบรรยากาศยามเย็นๆนะ ดูดิ นี่ สวยๆ สวยๆเลยนะนี่ ชอบมุมนี้จังเลย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ยแสงอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วก็พามาชมบรรยากาศนี้บ้างใครอยากดูแบบสว่างๆก็ค้นได้นะหรือว่าทักแชททักไลน์สอบถามได้มีรีวิว ตอนช่วงประมาณตอนเที่ยงๆเนี่ยแดดกำลังดีเลยนะให้เห็นมุมกว้างๆเลยให้เห็นพื้นที่รอบๆเลยนะ คลิปนี้ก็คงจะเดินให้ดูเดินชมบรรยากาศกันละกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้แปลงที่มันปลูกบ้านแล้ว แปลงขนาดเล็กๆเนาะราคาสบายกระเป๋าด้วยนะ เวลาตอนนี้ประมาณสัก 5:40 ได้นะแต่ว่าพระอาทิตย์ตกเร็วมากเพราะมันเป็นช่วง เดือนวันนี้เดือนที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันที่25 ธันวาคมนะอากาศมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะอยู่ในช่วงหน้าหนาวมันก็เลย มืดไวนะมืดไว นี่อ่ะนี่แปลงที่4เริ่มจากตรงนี้เลยนี่แปลงที่4แปลงที่4ลากยาวมาตรงนี้เลยนะ เนี่ยแล้วก็ยิงตรงตามแนวคันนาไปเลยเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยไปจนธงเหลืองเนี่ยนะ200ตารางวาเนี่ยแปลงที่4แปลงเนี้ยข้อจุดเด่นของมันเลยมันติดลาดยางเส้นนี้นะ แปลงละ 250,000นะเหลือล็อกที่4ล็อกที่5ล็อกที่6นะไล่กันไปเลย3แปลงที่ขึ้นตามผังโฉนดที่ขึ้นตามผังที่ดินเมื่อกี้นี้นะที่พาให้ดูนะแปลงเนี้ยก็ แปลงละ 250,000แต่แปลงละ 160,000อยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวพาไปดูแปลงละ 160,000 200ตารางวาเหมือนกันแต่ว่าต้องเดินลงไปจากลาดยางนิดหนึ่งเนี่ยเดินลงไปจากลาดยางตรงเนี้ยประมาณ200เมตรกว่าๆนะก็จะเจอ200เมตรกว่าๆก็จะถึงแปลงเนาะมันไม่ได้ติดลาดยางเนาะมันก็เลยราคา 160,000ก็อย่างที่บอกเนาะไปเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวมันจะเจอแปลงละ1ไร่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆเดินกันไปนะนี่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะเพิ่งรังวัดใหม่นะ หมุดอาจจะยังไม่เห็นนะแต่ว่ามีโฉนดแล้วนะถ้าไงขอดูโฉนดได้ นะนี่มีโฉนดครบ ให้ดูบรรยากาศก็จะมีรถวิ่งผ่านกันทั่ว อารมณ์เหมือนบรรยากาศชาวบ้านนะนะ ใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ ใครเบื่อชีวิตกรุงเทพแล้ว เบื่อรถเยอะๆเบื่อควันเบื่อฝุ่น เบื่อโควิดนะ ลองมาชม ที่ปลูกบ้านดูนะอยากจะหาที่ปลูกบ้าน แบบสงบเงียบๆนะอยากจะใช้ชีวิตบ้านปลายที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความสุขอ่ะไม่ต้องวุ่นวายกับใครเยอะนะก็ลองมาดูแปลงนี้นะครับ นี่เลย นี่ ให้ดูโอ้วิวนี้สวย พามาเดินเป็นเพื่อนกันนะ วิวนี้สวยวิวนี้สวย อาจารย์ก็รับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพอดีเนี่ยเริ่มแดงแล้วอีกนิดเดียวน่ะอีกไม่ถึง อีก ผมว่าไม่เกิน10 นาทีเนี่ยน่าจะหมดแสงพอดีละ เพราะว่า6 โมงที่เนี่ยที่สุพรรณบุรีเนี่ย6 โมงเย็นเนี่ยคือมืดแล้วนะ6 โมงเย็นเนี่ยคือมืดแล้ว นะไวมากเลยช่วงหน้าหนาวอ้าวนี่ให้เขา ปลูกกล้วยอันนี้ถมแล้ว แปลงเนี่ยแปลงที่ตั้งป้ายเนี่ยแปลงที่3เนี่ยถมแล้วนะเขามาถมก็ปลูกพืชปลูกผักแล้วนี่ถนนสาธารณะนี่ก็ถนนสาธารณะ เนี่ยอันนี้เขาก็ปลูกพืชปลูกผักกันหมดแล้วนะ สลัดด้านนี้ไม่เหลือแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูนะบรรยากาศรอบๆเลย ไปเลยนี่ อีกนิดนึงไอแปลงที่ติดลาดยางเนี่ยที่ชี้นะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้มันแต่เดิมเนี่ยตรงนี้มันเป็นนาเก่านะมันก็เลยจะต่ำกว่าถนนประมาณ30 เซน ที่เป็นนาเนี่ยมันจะต้องเป็น ปลูกข้าวได้เนี่ยมันจะต้องเก็บน้ำเขาก็เลยว่าต้องขุดหน่อยนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ต่ำกว่าถนนมากนะนี่ให้ดูเลย นิดเดียวนะ30เซน สบายสบายไม่ต่ำเลยนะถือว่าไม่ต่ำถือว่าไม่ต่ำนะ นี่แล้วคูระบายน้ำน่าจะอยู่รอบที่เลยนะสุดโครงการมันจะเป็นทุ่งเขียวๆกับขอบคันนานะเนี่ย คูระบายน้ำ จะอยู่รอบโครงการทั้งหมดเลยเท่ากับว่าทุกแปลงเนี่ยจะมีระบบระบายน้ำให้นะทุกแปลงจะมีระบบระบายน้ำให้วนมาตั้งแต่คลองด้านหน้านะวนมาตั้งแต่คลองด้านหน้า แล้วก็ มีน้ำจากบ่อให้ด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยแปลงนี้นะเหลืออยู่5แปลงนะ4-5แปลงนะ เดี๋ยวพาไปชม มาถึงแล้วแปลงนี้แปลงละ1ไร่นะ เนี่ยแบบเนี้ยแปลงละ1ไร่นะ ให้มองจากธงตรงนี้เลยเนี่ยให้มองจากธงตรงนี้เลย ลากยาวไปเนี่ย นี่ ประมาณ20กว่าเมตรได้นะประมาณ20เกือบ25เมตร ลึกลงไปประมาณสัก กะด้วยสายตาก็ประมาณ น่าจะ100เมตรนะน่าจะ100เมตรนะกะด้วยสายตาแปลง1ไร่แต่ว่า200ตารางวาที่พาไปชมนะมันจะเป็นอัตราส่วนเขาเรียกว่าอะไรอะความกว้างความยาวจะเท่าๆกันหน้ากว้างอะหน้ากว้างติดถนนมันจะประมาณสัก เกือบ20เมตรลึกลงไป40เมตรประมาณนี้เป็น200ตารางวาพอดีนะแต่ว่า1ไร่เนี่ยก็จะนี่เนี่ยแปลงเนี้ยสองอันคู่กันแปลง7และแปลง8นะ เนี่ยก็ระบบน้ำก็เดินไว้แล้วเดี๋ยวระบบน้ำระบบไฟมีครบแน่นอนนะเดี๋ยวจะโรยหินคลุกให้ด้วยนะแต่ว่าต้องเอาเสาไฟตั้งก่อนนะก็คือขายหมด ก่อนที่ไฟจะลงมาอีกนะเพราะว่าแต่ไฟอะทำเรื่องไปหมดแล้วนะจ่ายตังค์ไว้แล้วเรียบร้อยนะ ไฟกับน้ำเนี่ยจ่ายตังค์ไว้เรียบร้อยไฟกับน้ำเนี่ยมันลงที่หลังอีกแต่ว่าขายเกือบหมดแล้วเนี่ยน้ำมาแล้วนี่มีหลักหมุดด้วยนะ นี่มีหลักหมุดนะไม่ต้องห่วงนะโฉนดครุฑแดงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงโฉนดครุฑแดงให้ดูบรรยากาศละกันนะนี่ เป็นแนวคันนะ แต่ละแปลงเนี่ยให้มองง่ายๆมันจะเป็นแนวคันนานะที่เขาเอารถไถมาดันไว้นะเนี่ย ที่เขาเอารถไถมาดันไว้จะเป็นแนวคันนาแบบนี้ เนี่ยมีให้ทุกแปลงเลย มองตามแนวคันนาก็ได้เนี่ย1ไร่ก็จะประมาณนี้เนี่ย1ไร่ก็จะกว้างๆเนี่ย ประมาณ25เมตรคูณ100เมตรประมาณเนี้ย1ไร่นะเนี่ยประมาณนี้เลย ไม่ต่ำมากแล้วดูสวยๆบรรยากาศรอบๆเนี่ยคือ เน้นความสงบอ่ะเน้นความเขียวๆอ่ะถ้านี่ให้ดูเนี่ยเห็นมีบ้านคนอยู่ไกลๆนะแล้วก็ชิดๆนะชิดๆกับแปลงก็มีบ้านคนเห็นไหมมันไม่ได้เปลี่ยวนะมันโล่งมันสงบก็จริงแต่ก็มีบ้านคนอยู่นะเห็นไหม เนี่ยมีบ้านคนอยู่รอบเลยนะ มีบ้านคนอยู่รอบนะอย่างที่ภาพมุมสูงเขาขึ้นไว้นะอย่างที่ภาพมุมสูงขึ้นไว้ เนาะ ก็เท่ากับว่า ปลูกบ้านเอาบรรยากาศเนี่ยใครชอบแนวนี้สไตล์นี้ก็ ถือว่าเหมาะเลย แล้วตอนเที่ยงๆตอนเย็นๆอย่างเงี้ยมันจะมีนก ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะมันจะมีนก นี่มันจะมีนก ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะ มันจะมีฝูงนกบินอยู่ก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ มันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งก็จะมีเสียงนกร้อง ช่วงบ่ายๆเย็นๆน่ะแบบนั้นน่ะ เนี่ยมันจะมีฝูงนกเนาะ ก็รู้สึกว่าจะธรรมชาติหน่อยนิดนึงไม่เหมือนภายในกรุงเทพนะไม่เหมือนภายในกรุงเทพ มีนกก็จริงแต่เราก็คงไม่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศขนาดนี้ เพราะว่ามีแต่เสียงรถใช่ไหมล่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบหน่อยนิดหนึ่งเนาะ ต่อให้เราตื่นเช้าขนาดไหนในกรุงเทพยังไงเราก็ต้องใช้เวลาเดินทางเยอะอยู่ดี2 กิโลจากในกรุงเทพเนี่ยเท่าใช้ระยะบางที่นะบางเขตเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยแค่2 กิโลเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เลยนะ ต่างกับ ต่างจังหวัดบ้านเราเลยเนาะ พูดถึงนะมาดูบ้านมาดูต่างจังหวัดเราดีกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเดินทาง ครึ่งชั่วโมงในต่างจังหวัดเนี่ยได้30 โลเลยด้วยซ้ำโลละนาทีได้เลยแต่ว่ากรุงเทพไม่ใช่เนาะก็จะเจอกับรถติดนั่นแหละอย่างที่บอกว่าคนมันหนาแน่นเนาะแต่ว่าตรงนี้มันก็คง อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะให้ดูบรรยากาศ นี่เลย ก็จะมี เย็นๆเขาก็จะปล่อยวัวมาเลี้ยงนะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ อ้าวเนี่ย ใครชอบแบบนี้ก็ ลองติดต่อมาได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมรออยู่เนี่ยอย่างที่บอก เนี่ยก็จะเป็นแปลงหมดเลยนะถนนวิ่งผ่าน เป็นแปลงเป็นแปลงหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นผังใหญ่ให้ดู ฮึบนี่เลยแบบนี้เลยเนี่ยแปลงมัน30กว่าแปลงเนาะแต่ตอนนี้มันหมดแล้วนะแต่ตอนนี้มันหมดแล้ว นี่เดี๋ยวเราไปดูแปลงด้านหลังกันดีกว่านี่ถึงแล้วเดินสุดด้านหลังแล้ว เท่าที่กะด้วยสายตาเนี่ยจากลาดยางเนี่ยประมาณสัก200กว่าเมตรนะ200เมตรกว่าๆหน่อยนะแต่ราคามันค่อนข้างที่จะจับต้องได้นะเพราะว่ามันก็ต่างกันนะ200ตารางวาด้านหน้าเนี่ยคือมันราคา 250,000 นะแปลงละ 250,000 แต่200ตารางวาด้านหลังเนี่ยคือแปลงละ 160,000 เนาะ160,000เนี่ยรู้สึกว่าจะเหลืออยู่แปลงเดียวนะ 160,000 จะเหลืออยู่แปลงเดียว นะ จากเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็น200ตารางวาหมดเลยนะ ด้านหลังเนี่ย200ตารางวาหมดเลยแต่ว่าเหลืออยู่แปลงเดียว นะ มาเรามาดูแปลงนี้ดีกว่าเป็นแปลง 115 ตารางวาแปลงถูกๆเลยแปลงละ 100,000 บาท นะ 100,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ 100,000 บาท ที่ดินขนาดเล็กๆเลยนี่แปลงนี้เลยตั้งแต่ธงนี้เลยนะ นี่ยาวไปจนธงนี้นะ12 เมตรโดยประมาณนะลึกเข้าไปเนี่ยจากธงนี้เหมือนเดิมนะลึกลงไปด้านหลังตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ37 เมตรนะก็จะเป็นแปลงนี้เลย 100,000 บาท115 ตารางวานะ115 ตารางวา นะ เนี่ยเหมือนกันนะแปลง115 ตารางวา 100,000 บาทเนี่ยมีอยู่แปลงเดียวนะ มีอยู่แปลงเดียว นะ บางคนอยากถามมาหลาย หลายข้อความว่าต่อรองได้ไหม มันต่อรองค่อนข้างลำบากแล้วนะเพราะว่า มันมีต้นทุนนะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน ในการทำโครงการไม่ใช่โครงการสิพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย ในการทำโครงการมันก็จะมีต้นทุนนะอยากให้คิดภาพตามนะอยากให้คิดภาพตามมีต้นทุนในการทำถนน จ้างรถไถ แต่งขอบแปลงเอารถไถมาดันขอบแปลงทำบาดาลทำบ่อบาดาลส่วนกลาง ทำคูทำเสาไฟฟ้าทำถนนใหม่อย่างเงี้ยมันมีต้นทุนที่ว่า หลายแสนมากนะอยากจะจัดสรรกันให้แบบ ก็พยายามจะจัดสรรให้ถูกที่สุดนะเท่ากับว่าเข้าโครงการนี้ไม่ ได้กำไรไม่เยอะนะต้องพูดตรงๆว่าโครงการนี้ได้กำไรไม่เยอะเลยอยากจะทำให้มันดีเนาะ ใจเขาใจเราเนาะอยากจะทำให้มันดีกำไรไม่เยอะไม่เป็นไรอยากให้ดูแลดีๆเฉยๆนะ ก็เนี่ยก็ลองดูนะว่าใครสนใจ วันนี้พามาชมก็3แปลงนะ3สไตล์นะติดลาดยาง200ตารางวาที่อยู่ทางด้านนู้นนะแปลงละ 250,000 ถัดลงมานะเป็นถนนโครงการก็แปลงละ1ไร่เนี่ยอยู่ที่ 350,000 นะอยู่ที่ 350,000 1ไร่ 350,000 แล้วก็ลงมาจากลาดยางประมาณ200กว่าเมตรเนี่ยมาถึง แปลงละ200ตารางวาด้านนู้นนะก็ 160,000 แล้วก็แปลงพิเศษเลยแปลงนี้ แปลงละ115ตารางวา115ตารางวา 100,000 บาทถ้วนนะ 100,000 บาทถ้วนนะมีแปลงเดียวแปลงพิเศษเลยเพิ่งเปิด ใครเห็นคลิปนี้ก็โชคดีนะสำหรับใครที่อยากมีงบน้อยจริงๆนะมีงบค่อนข้างจำกัดจริงๆก็ลองมาชมแปลงนี้ดูก่อนนะถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0805635394 นะย้ำอีกครั้งนะ 0805635394 โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเปิดทำการยิ่งกว่าเซเว่นอีกนะ อ้าวนี่เลยอยากจะรับสายลูกค้าให้ทุกแปลงเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะบริการให้ดีให้อย่างดีเลยเพราะว่าชื่อนี้289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรเนี้ย ชื่อเนี้ยบอกได้เลยว่าดูแลทุกคนนะ มีอะไรทำให้หมด บริการให้ตั้งแต่ต้นเลยจนจบเลยนะไม่ต้องห่วงเลยนะ ดูแลจริงๆลองมาเป็น ลูกค้าไม่จะเรียกว่าลูกค้าก็จะดูห่างเหินกันไป ลองมาเป็นครอบครัวกับเรานะใครมีที่ดินก็เหมือนว่ามีเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราจะดูแลให้อย่างดีเลยไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยก็ น่าจะ10 นาทีแล้วนะจากที่บอกว่า <laughs> ดวงอาทิตย์มาลับขอบฟ้านะ10 นาทีเนี่ยก็ผ่านไป10 นาทีพอดีเลยก็ ไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว <laughs> ก็กำลังจะมืดแล้วเนี่ยแสงก็จะหมดอย่างที่เห็นเนาะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วละกันนะแปลงนี้ใครอยากได้ที่ปลูกบ้านนะอยู่ที่ตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยาไซสุพรรณบุรีนะ กรุงเทพก็ประมาณ130 กิโลได้ตลาดโรงพยาบาลเซเว่นนะก็ออกไปเนี่ยอย่างที่บอกนะ6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะมีของกินสะดวกสบายแน่นอนนี่ ถนนในโครงการก็6 เมตรกว้างๆเลยรถสวนกันได้2 คันเลยแต่เดี๋ยวจะแต่งให้สวยแต่งให้ดีกว่านี้เดี๋ยวมีเสาไฟผ่านหน้าทุกแปลงเลยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวมีหินคลุกโรยให้สวยเลยวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นกันเนาะ อ้าวก็ ตอนนี้ก็กำลังจะปีใหม่แล้วนะอีกประมาณ5 วันเนาะใครที่มาชมคลิปนี้ก็ขออำนวยอวยพรละกันว่า สวัสดีปีใหม่ไปล่วงหน้าเลยละกันสำหรับใครที่ดูหลังปีใหม่ไปแล้วเนาะก็ขอให้โชคดีนะขอให้เฮงๆ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ ดีขึ้นกว่าเดิม มีอะไรใหม่ๆที่เป็นสิ่งดีเข้ามานะ ผมก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนั่นแหละเนาะอยู่ด้วยกันเป็นสังคมไทยเดียวกันนะก็อยากให้มีความสุขนะ มีความสุขและเฮงๆและรวยๆไปด้วยกันไม่ว่าจะเจอเรื่องเครียดแค่ไหนก็อยากให้ผ่านมันไปได้ คิดซะว่ามันผ่านเข้ามาได้มันก็ออกไปได้นะ นี่ก็ลาไปด้วยบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วกันเนาะให้ดู สวยๆเลย นี่ให้ดูเลย ขอบคุณครับที่ดูกันจนจบเลย สวัสดีครับ